สวัสดีค่ะ ช่องนัวแม่ป้าพาทำนะคะ วันนี้จะพามาทำปลานิลหมกหม้อค่ะ เป็นเมนูอาหารที่ทำง่ายๆ เหมาะสำหรับคนที่รักษาสุขภาพด้วยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็มาทำเครื่องแกงก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะหั่นหัวหอม หอมที่ใช้ก็จะเป็นหอมแขกนะคะ หัวใหญ่ หั่นง่ายค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็มาหั่นพริกเลยนะคะ จะได้ตำง่ายๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆค่ะ ตามด้วยตะไคร้หั่นบางๆนะคะ หั่นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตำเครื่องแกงกันเลยนะคะ ตำตะไคร้ให้ละเอียดก่อนค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหัวหอมแล้วก็พริกค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียดนะคะ นี่ก็จะเป็นปลานิลนะคะ ใช้ปลานิล1ตัวค่ะ แล้วก็มีพริกลูกโดดด้วยค่ะ มีใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมด้วยนะคะ ไม่รอช้ามาเริ่มหมกปลากันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็เอาปลาลงไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะคะ จากนั้นก็ใส่ เครื่องแกงตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป2ทัพพีค่ะ ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ ผงรสดีอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าอีก1ถ้วยน้ำซุปนะคะ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็จุดแก๊สเลยนะคะ ใส่พริกลูกโดดลงไปด้วยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้เลยนะคะ จะได้อบเนื้อปลาจะได้สุกทั่วกันค่ะ กลับด้านเนื้อปลาด้วยนะคะ จะได้สุกทั่วๆค่ะ ทำเบาๆเนื้อปลาจะได้ไม่แตกนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาหม้ออบไว้อีกทีค่ะ หมกต่อไปจนน้ำเริ่มแห้งนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมลงไปเลยนะคะ รอให้ผักสุกสักครู่จากนั้นก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ปลานิลหมกหม้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ช่องนัวแม่ป้าพาทำก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนัวแม่ป้าพาทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ